สวัสดีน้องๆชาวโซเชียลแคมครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงอาเฉาครับ อาเฉาอาเฉาชานตาครับ แถวนาควายอะครับ แถวนาควายคือว่าเล่นฮอนครับ ไก่มากครับ นี่ครับพี่แฟรงค์คนนี้เทพสุดๆครับ อันนี้ก็นี่ครับ พี่พี่ตัวครับแนะนำตัวกันหน่อยครับ
หันมาหันมาหันมา
พี่ตัวครับ โอ้โหหล่อไอสัตว์เยสเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยครับ พี่โจอี้ครับ โจอี้ฮะ ครับผม พี่แม็กครับ พี่แม็ก โอ้โห พี่แม็กครับ
ได้กับอาจดูคล้ายพี่ไม่ไม้แต่ที่จริงพี่รอแค่ไฟดับ
พี่ชีวิตครับพี่ชีวิต นี่นะครับ skill ปากครับนี่ครับแฟง skill ปาก
ฝากถึงน้องเฉานะ
นะฮะ
เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ ว่าเจอกับพี่จะจะแล้วมันจะเป็นยังไง
บักเถา
ผมโจอี้หลังวัด
เฮ้ย
ที่ว่าผม skill ว่าวอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอาสัตว์เย้เค
ผมดูหนังบ่อย
คิวเอา
ที่อยากได้พี่
ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆผม skill ว่าว
มีแฟนใหม่เห็นให้ได้เสมอ
ผมดูหนังโป๊บ่อยมือมันไปอย่างนี้อย่างนี้เลยอะมันว่าวเอง
ขอพรจากทุกค่ำคืน
ผมต้องฝากเอาจริง
ปาฏิหาริย์ทุกเช้าที่ผมตื่น
ฝากถึงอาเฉาด้วยนะครับ ว่า
เขาจะอยู่ที่ไหนจะรอเขาคนนั้นไม่ว่าจะนานเท่าไหร่
ถ้ามึงเกิดมามึงรีบไปดันป้อม ไอสัตว์แม่งเกิดมาเดินยืนเก็บเหรียญอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยไก่
จินตนาการและฝันเอาไว้ข้างตัวเราเองก็ยังไม่มีใคร
สัตว์ บักเฉา
ตามแล้วตามอีก
ไอ้เหี้ยนี่ไม่พูดอะไรแล้วเออ
ตรงใจนอนให้นอนได้ตามใจพี่
สำหรับคลิปนี้เขาจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ